คือเรื่องมันเป็นแบบนี้ พอดแคสต์ที่ปล่อยให้นักเศรษฐศาสตร์ได้เล่า เพราะเขาแซะว่าเราเป็น Expert ด้านการอธิบาย
EP สามสิบ เลี้ยงลูกอย่างไรให้มีสุขภาพทางการเงินที่ดี สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์คือเรื่องมันเป็นแบบนี้ พอดแคสต์ที่ปล่อยให้นักเศรษฐศาสตร์ได้เล่า เพราะเขาแซะว่าเราคือ expert ด้านการอธิบาย วันนี้คุณผู้ฟังนะคะที่เป็นคุณพ่อคุณแม่พลาดไม่ได้เลย เพราะวันนี้กิ้งชวนรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ปริยดาสุขเจริญสิน โดยส่วนตัวกิ้งมักจะเรียกว่าอาจารย์ฝ้ายนะคะ ท่านเป็นรองคณบดีฝ่ายวิชาการ คณะพัฒนาการเศรษฐกิจ เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการเงิน และยังเป็นคุณแม่ลูกสาม ที่วันนี้จะมาเล่ามาแชร์ประสบการณ์ให้กับเรานะคะ ว่าเลี้ยงลูกอย่างไรให้มีสุขภาพทางการเงินที่ดี ขอต้อนรับอาจารย์ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะกริงแล้วก็สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ ก็กริงก็แนะนำตัวเป็นทางการมากเลยอะชื่อเรื่องก็ทางการมากเลยเนาะแต่ถ้าเกิดเราจะพูดกันง่ายๆเนาะก็คือจะมาแชร์แลกเปลี่ยนประสบการณ์ว่าเออเราจะเลี้ยงลูกอย่างไรให้รวยนะคะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวขอให้คำจำกัดความนิดนึงก่อนว่าที่บอกว่าเลี้ยงลูกยังไงให้รวยเนี่ยไม่ใช่หมายถึงให้พ่อแม่รวยเนาะเออก็เพราะว่าถ้าอย่างสมมติจะเลี้ยงให้พ่อแม่รวยเนี่ยก็จะอาจจะยากนิดนึงเพราะเนื่องจากว่าเราก็เคยได้ยินสำนวนที่พูดกันอยู่เสมอว่าเลี้ยงลูกหนึ่งคนเนี่ยจนไปสิบปีเนาะแถมให้ด้วยว่าแก่ไปอีกสิบปีอย่างอาจารย์มีสามคนเนี่ยแก่ไปสามสิบปีเลยนะคะ ก็ในส่วนตรงนี้เนี่ยถ้าจะเลี้ยงลูกยังไงให้พ่อแม่รวยคงต้องเลี้ยงลูกเป็นดาราให้ลูกเป็นยูทูบเบอร์หาเงินเลี้ยงเราอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะแต่ว่าหัวข้อที่จะมาคุยกันในวันนี้เราจะเน้นว่าจะเลี้ยงลูกยังไงให้ตัวลูกนั่นแหละมีสุขภาพทางการเงินที่ดีนะคะ อ่าทีนี้ก็เดี๋ยวขอเกริ่นให้ฟังก่อนนิดนึงแล้วกันว่าเมื่อกี้นี้ต่อเนื่องจากที่บอกว่าเลี้ยงลูกคนนึงจนไปสิบปีเนี่ยมันก็เลยเหมือนกับว่าการที่อ่าคนนึงอ่าสองคนสิเนาะวางแผนที่จะมีลูกเนี่ยก็จะต้องมีการวางแผนเกี่ยวเรื่องการเงินด้วยนะคะเพราะว่าการที่มีเด็กหนึ่งคนเข้ามาอยู่ในครอบครัวก็จะต้องมีภาระในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะดังนั้นการมีลูกเนี่ยก็ถือว่าเป็นการทดสอบในเรื่องของทักษะการวางแผนการเงินของพ่อแม่เหมือนกันนะคะที่จะต้องมีการวางแผนต่างๆที่จะเตรียมพร้อมไม่ใช่แค่เฉพาะให้ให้ลูกออกมาก็จะต้องดูแลเขาในเรื่องของการศึกษานะคะแล้วก็การใช้ชีวิตต่างๆเนี่ยไปจนกระทั่งโตด้วยแล้วก็พอเราคิดต่อเนื่องไปอีก step หนึ่งเนี่ยนอกเหนือจากที่เราจะวางแผนในเรื่องของการเงินของครอบครัวเรียบร้อยแล้วเราก็ควรที่จะต้องให้ลูกของเราเนี่ยสามารถที่จะเลี้ยงตัวเองหรือว่าอยู่รอดต่อไปได้นะคะ
แล้วอย่างนี้เราควรจะเริ่มสอนลูกได้ยังไงคะอาจารย์ตั้งแต่วัยไหนดีหรือว่าเริ่มต้นจากอย่างไรเพื่อให้ลูกของเราเนี่ยมีสุขภาพทางการเงินที่ดีอะคะ
ค่ะโอ้ยนี่เป็นคำถามจากคุณแม่เลยใช่ไหมอ่ะ <laughs> ประสบการณ์ตรงจากคุณแม่ที่มีลูกเล็กอยู่นะคะก็ในเรื่องของการสอนลูกเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเด็กนะตั้งแต่เด็กเล็กๆเลยนะเขามีความสามารถในการเรียนรู้แล้วก็จดจำนะคะก็
ใช่เลยค่ะ
ถ้าเกิดเขาเริ่มฟังเรารู้เรื่องเนี่ยไม่ว่าเราจะพูดอะไรไปเนี่ยมันจะบรรจุอยู่ในสมองเขาซึ่งสมองเขาเนี่ยจริงๆตอนเกิดมามันก็ว่างเปล่าเนาะดังนั้นเขาก็จะมีพื้นที่สำหรับที่จะรับนู่นรับนี่ได้เยอะอะไรเงี้ยเหมือนกับที่เราก็มักจะสอนลูกเรื่องสีอ่าเรื่องสิ่งรอบตัวอะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะคะดังนั้นเนี่ยในเรื่องของการที่จะส่งเสริมให้ลูกเนี่ยได้มีสุขภาพทางการเงินที่ดีเนี่ยมันก็ต้องเริ่มจากในเรื่องของทักษะทางการเงินซึ่งทักษะทางการเงินที่เรากำลังพูดถึงจะมีทั้งหมดสามด้านด้วยกันก็คือด้านของความรู้นะคะพฤติกรรมแล้วก็ทัศนคติดังนั้นเนี่ยในส่วนของความรู้เนี่ยเป็นอะไรที่เราเริ่มก่อนได้เลยนะคะตั้งแต่เด็กเล็กๆเนี่ยถ้าเกิดจะง่ายที่สุดนะคะที่ถ้าเกิดพอรู้เรื่องบ้างอะไรอย่างเงี้ยเราก็อาจจะสอนเขาในเรื่องของการบวกเลขอ่าบวกเลขว่าอ่าอะไรบวกอะไรเท่ากับเท่าไหร่ซึ่งจริงๆปกติเราก็สอนเด็กอยู่แล้วแต่เราอาจจะต้องโยงมาในเรื่องของการเงินนิดนึงในแง่ที่ว่าอ่าอย่างเช่นมีของหนึ่งชิ้นราคาเท่านี้บาทอะไรเงี้ยถ้าซื้อสองชิ้นจะราคาเท่าไหร่อะไรเงี้ยหรือบางทีอาจารย์พาลูกไปซูเปอร์มาร์เก็ตอย่างเงี้ยก็จะให้ลูกดูว่าเวลาขายของหนึ่งชิ้นราคาเท่านี้แต่ถ้าเกิดเขาเอามาแพ็คคู่กันอ่าราคาเท่านี้ได้ลดราคาไปเท่าไหร่อย่างเงี้ยเป็นต้นก็จะเป็นการสอนในเรื่องของความรู้ทางการเงินพื้นฐานให้รู้จักในเรื่องของการคิดราคาต่างๆนะคะ แล้วก็ในอีก step หนึ่งก็อาจจะยากขึ้นอีกนิดนึงก็คือว่าของเหมือนกันเนี่ยคนละยี่ห้อกันนะมันก็อาจจะขายราคาไม่เท่ากันอ่ะเป็นเพราะอะไรอ่ะต่างกันที่ปริมาณหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นแพ็คจำนวนไม่เท่ากันแพ็คหกชิ้นสี่ชิ้นอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องสอนให้เขาคิดเป็นราคาต่อหน่วยออกมาอย่างนี้เป็นต้นนะคะอันนี้ก็จะยากขึ้นมา step หนึ่งเพราะต้องใช้ skill คูณหารละนะลูกกิ่งนี่ตอนนี้เรียนบวกลบคูณหารไปถึงไหนแล้วอะ
ตอนนี้นับหนึ่งถึงยี่สิบอยู่ค่ะอาจารย์
เออแต่ที่โรงเรียนเขาก็จะแบบเริ่มสอนอย่างนี้แล้วก็ถ้าเกิดโรงเรียนที่มันมีคอร์สเรื่องการเงินหน่อยเขาจะเริ่มสอนเรื่องธนบัตรนะว่าเนี่ยเออธนบัตรมีกี่แบบอะไรบ้างแล้วก็สอนให้เด็กรู้จักแบบเออซื้อของเล่นในห้องแล้วก็ทอนเงินอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นก็จะถือว่าเป็นทักษะทางการเงินพื้นฐานในเรื่องของการให้ความรู้ทางการเงินกับเด็กเหมือนกันนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่าเด็กโตขึ้นมาอีกหน่อยนึงเมื่อกี้เราบอกว่าแค่ใช้ skill บวกลบคูณหารกันในเรื่องของการจับจ่ายซื้อของนะคะอีก step นึงก็อาจจะสอนในเรื่องของดอกเบี้ยอ่าเด็กเนี่ยก็จะต้องเรียนรู้ในเรื่องของดอกเบี้ยซึ่งก็จะมีทั้งสองขาขาหนึ่งก็คือถ้าเกิดไปฝากธนาคารอ่าจะได้ดอกเบี้ยเงินฝากออกมาก็จะเป็นการสอนในเรื่องของ concept ที่เงินมันก็จะสามารถงอกเงยได้ตามเวลานะคะแต่ว่าในอีกแง่มุมนึงเราก็อาจจะต้องพูดถึงเรื่องการกู้เงินด้วยว่ากู้เงินก็จะต้องมีเสียดอกเบี้ยอันนี้ก็เป็นการ ให้เด็กรู้ว่ามันไม่ใช่ว่ามีของฟรีในโลกเขาให้ยืมเงินมันก็จะต้องมีค่าตอบแทนให้กับคนที่ให้ยืมด้วยอย่างนี้เป็นต้นนะคะตรงนี้ก็อาจจะโยงไปที่บทบาทของธนาคารว่าเป็น หน่วยงานกลางทำหน้าที่อะไรให้เขาเข้าใจมากขึ้นอ่ะแต่พอรู้ดอกเบี้ยแล้วเราก็ไม่จบแค่นี้เราก็อาจจะสอน advance ขึ้นไปอีก step หนึ่งว่าดอกเบี้ยเนี่ยมันได้กี่เปอร์เซ็นต์โอ้มันน้อยมากเลยถ้าสมมุติว่าเราเอาเงินตรงเนี้ยไปลงทุนนะอ่ะก็จะสามารถทำผลตอบแทนได้เพิ่มขึ้นอ่ะอาจจะยกตัวอย่างอย่างของอาจารย์เนี่ยก็จะยกตัวอย่างหุ้นอย่างเงี้ยง่ายที่สุดว่าหุ้นคืออะไรอ่ะก็อธิบายในเรื่องของหุ้นก่อนว่าเป็น หลักทรัพย์ที่แสดงถึงความเป็นเจ้าของในบริษัทต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นแล้วก็เราก็ต้องเลือกบริษัทที่จะสามารถทำกำไรให้กับเราได้หรือว่าอาจจะมีผลตอบแทนในรูปเงินปันผล คือเด็กอะไวมากเลยนะอาจารย์สอนลูกเนี่ยแค่เนี้ยลูกก็ไป search หาข้อมูลเพิ่มจากพวก YouTube เนี่ยแหละเพราะว่าพอดีอาจารย์ก็ไม่ได้ปิดกั้นเรื่องการใช้พวกเทคโนโลยีเหล่านี้ดังนั้นเขาก็ไป search ข้อมูลอะไรเพิ่มแล้ววันหนึ่งเขาก็กลับมามาบอกอาจารย์ลูกคนเล็กนะกลับมาบอกอาจารย์ว่าเนี่ยควรจะต้องลงทุนในหุ้นต่างประเทศอะ <laughs> คือแบบ advance ไปกว่าสิ่งที่เราสอนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ search แบบเหมือนกับทำ research มาเรียบร้อยว่าเออควรจะต้องลงทุนในหุ้นอะไรบ้างซึ่งส่วนใหญ่ที่เขาพูดมาก็จะเป็นพวก blue chip ทั้งหลายอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นหุ้น tech เป็นส่วนใหญ่อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะเราก็แบบเฮ้ยเซอร์ไพรส์แล้ว step หนึ่งนะว่าเฮ้ยตายแล้วแบบลูกแบบไปไกลขนาดนั้นแล้วก็แบบพยายามจะบอกให้เราไปลงทุนหุ้นต่างประเทศให้ได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยได้สอนเรื่องกองทุนรวมไปอีกว่าบางทีเราก็อาจจะไม่ต้องลงทุนหุ้นโดยตรงอ่ะเราก็ลงทุนกองทุนรวมที่เขาลงทุนในหุ้นต่างประเทศก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะแต่ปรากฏกองทุนรวมดูเหมือนไม่ค่อยถูกใจลูกอ่ะลูกก็แบบไป search หาข้อมูลเพิ่มเติมปรากฏว่าไป search เจอพวกบิตคอยน์ <laughs> ก็กลับมาคุยกับอาจารย์ว่าเนี่ยลงทุนในบิตคอยน์ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยหรือพออีก step นึงก็กลับมาพูดเรื่อง เอ็น เอฟ ที คือเรื่องพวกนี้บางทีเราไม่ได้สอนแต่พอเขาไป search หาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องการลงทุนน่ะมันก็จะมี pop up เรื่องพวกนี้ขึ้นมาเพราะมันก็เป็นการลงทุนที่ฮอตฮิตอยู่โดยเฉพาะสำหรับพวกเด็กๆแต่จริงๆลูกอาจารย์ยังไม่วัยรุ่นเลยนะตัวเล็กก็แค่สิบขวบตอนนั้นที่กลับมาพูดอะไรอย่างเงี้ย
อ่ากำลังจะถามอาจารย์เลยว่าลูกอาจารย์เท่าไหร่
ค่ะจริงๆตอนนี้เขาสิบเอ็ดแล้วแต่เขาพูดเรื่องนี้มาสักประมาณเกือบสองปีแล้วล่ะก็เข้ามาพูดกับอาจารย์ตอนประมาณเก้าขวบสิบขวบอย่างเงี้ยเกี่ยวกับในเรื่องที่เออเขาอยากจะให้ไปลงทุนใน เอ็น เอฟ ที คือจริงๆเขาอยากได้เงินไปลงทุนแต่ว่าอาจารย์ก็บอกว่าในเรื่องของการลงทุนน่ะเขามีกำหนดอายุเอาไว้ดังนั้นเนี่ยเราก็ควรจะต้องทำอะไรตามวัยดังนั้นถ้าเกิดยังไม่ได้ถึงวัยที่เขาอนุญาตให้เปิดพอร์ตหรือลงทุนได้อะไรอย่างเงี้ยก็ควรที่จะต้องรอให้มันถึงวัยเขาก็เลยแนะนำบอกให้อาจารย์เอาเงินไปไปลงทุน <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะอันนี้ก็คงจะเป็นเรื่องของความรู้ที่จริงๆเราก็สามารถที่จะเริ่มสอนเขาได้เลยแต่ว่าในการสอนแต่ละช่วงวัยมันก็อาจจะมี step ที่แตกต่างกันออกไปแล้วก็ค่อยๆสอนเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะคะแล้วเด็กเนี่ยวัยก็ถ้าเกิดเขาสนใจเขาก็สามารถที่จะไปหาข้อมูลเพิ่มเติมเองได้ค่ะ
ค่ะ แล้วนอกจากความรู้แล้วยังต้องมีอะไรอีกไหมคะอาจารย์ที่จะช่วยเสริมสร้างสุขภาพทางการเงินให้กับเด็กๆค่ะ
ค่ะก็อย่างที่เกริ่นไปตอนแรกนะคะว่าในเรื่องของทักษะทางการเงินเนี่ยก็จะมีทั้งหมดสาม สามด้านด้วยกันนะคะเมื่อกี้เราพูดถึงความรู้ไปแล้วอันที่สองเนี่ยคือเรื่องของพฤติกรรมนะคะในเรื่องของพฤติกรรมเนี่ยจริงๆตอนอาจารย์สมัยเด็กๆเนี่ยที่โรงเรียนก็จะมีให้เปิดบัญชีธนาคารออมสินแล้วก็มีลักษณะของการที่อาทุกสัปดาห์ก็จะต้องเอาเงินมาฝากใครจะฝากกี่บาทก็ได้นะเพียงแต่ว่าโรงเรียนก็พยายามที่จะสร้างวินัยในการออมที่จะต้องมีเอาเงินมาฝากแต่จริงๆตอนที่เราเด็กๆมันก็เหมือนกับเราก็ไปขอเงินแม่มาฝากเงินอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะที่เออเราก็ได้รับการปลูกฝังจากที่โรงเรียนนะคะซึ่งบัญชีในลักษณะแบบนี้ตามธนาคารต่างๆเนี่ยมันมีอยู่แล้วซึ่งเขาก็ตั้งใจที่จะให้คนไทยเนี่ยมีวินัยในการออมนั่นแหละก็จะต้องฝากเงินเท่ากันทุกเดือนเป็นระยะเวลาตามที่กำหนดเอาไว้นะคะซึ่งก็จะมียี่สิบสี่เดือนสามสิบหกเดือนอะไรก็ว่าไปอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นช่องทางหนึ่งในการที่เราจะปลูกฝังในเรื่องของวินัยทางการเงินให้กับเด็กได้นะคะเสริมสร้างในเรื่องพฤติกรรมของเขาหรือว่าถ้าอย่างสมมติเราจะทำง่ายๆเองที่บ้านอ่ะอย่างเช่นอย่างของอาจารย์เนี้ยในแต่ละปีตรุษจีนเด็กก็ได้อั่งเปามาอ่ะพอได้อั่งเปามาเราก็สอนเด็กว่าเออเงินตรงเนี้ยมันเหมือนกับว่าก็ต้องมีเก็บไว้ด้วยนะแต่ถ้าไอ้เก็บหมดอย่างเงี้ยเด็กก็จะไม่ค่อย happy ว่าแบบได้อั่งเปามาไม่เห็นได้ใช้อะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นอาจารย์ก็จะบอกว่าอ่ะให้จัดสรรเงินส่วนหนึ่งนะที่จะให้เอาไปใช้แต่ที่เหลือเนี่ยเราก็จะไปเก็บออมไว้ซึ่งก็แนะนำให้ไปฝากธนาคารนะคะซึ่งมันก็จะมีบางธนาคารที่เด็กก็สามารถเปิดบัญชีได้ก็เปิดบัญชีเป็นชื่อเขาเลยเขาจะได้รู้สึกว่าเออมันคือเงินของเขานะเป็นเงินออมของเขาไม่ใช่เดี๋ยวแม่ยึดไปอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะดังนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะสร้างวินัยให้กับเขาได้ว่าเออจะเก็บออมเท่าไหร่จะใช้เท่าไหร่นะคะอันนี้ก็เป็นการปลูกฝังวินัยอย่างหนึ่งที่บอกว่าให้ออมก่อนใช้นะคะไม่ใช่ว่าใช้ไปก่อนเหลือเท่าไหร่ค่อยออมอย่างเงี้ยก็จะเป็นนิสัยที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เราก็ปลูกฝังให้เขารู้จักที่จะกันเงินส่วนหนึ่งนะคะมาออมแล้วก็อ่าแล้วก็จะใช้เท่าไหร่ก็ว่าไปนะคะ ทีนี้ก็จะมีต่อเนื่องว่าพอเขาโตขึ้นมาอีก step หนึ่งเนี่ยมันคงจะไม่ใช่ว่าให้เขาเป็นฝ่ายรับอย่างเดียวละเราต้องรู้จักให้เขาทำงานเพื่อให้ได้เงินน่ะแต่เราคงไม่ได้ปล่อยลูกไปทำงานนอกบ้านน่ะก็คือทำงานในบ้านเนี่ยแหละช่วยงานบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็จะให้ค่าขนมตอบแทนอะไรอย่างเงี้ยนะคะว่าอ่ะถ้าอย่างสมมติว่าช่วยงานตามนี้นะบรรลุ เค พี ไอ ที่ตั้งเอาไว้อ่ะก็จะได้ค่าตอบแทนเป็นค่าขนมอะไรประจำวันอย่างนี้เป็นต้นนะคะก็จะให้เขาเรียนรู้ในเรื่องของการที่จะต้องมีการทำงานหาเงินด้วยแล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะมีสอนเขาในเรื่องของการแบ่งแยกระหว่างของที่จำเป็นกับของที่ฟุ่มเฟือยนะคะเพื่อที่ว่าเขาจะได้มีการจัดสรรในเรื่องของ ค่าใช้จ่ายได้ว่าเอ้ยค่าใช้จ่ายที่จำเป็นต้องมาก่อนนะแต่ค่าใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือยเนี่ยต้องมาทีหลังซึ่งจริงๆอาจารย์สอนให้ลูกทำบัญชีรับจ่ายนะก็คืออย่างสมมุติได้เงินค่าขนมไปอ่ะก็ไปลงบัญชีอ่ะก็จะมีซื้อสมุดบัญชีมาให้ก็ลงบันทึกบัญชีว่าได้เงินมาเท่านี้นะอ่ะจ่ายเงินไปเท่าไหร่แต่ละวันไปโรงเรียนซื้อขนมอะไรไปอ่ะก็จะต้องมาลงบัญชีไปดังนั้นเนี่ยตรงเนี้ยในเรื่องของบัญชีรับจ่ายจะเป็นสิ่งหนึ่งที่จะช่วยเชฟพฤติกรรมเราได้แต่ถามว่าเด็กทุกคนอย่างจะมีลูกสามคน sample size สามคนเนี่ยเราก็เห็นเลยว่ามันไม่ใช่ทุกคนที่จะยินดีที่จะทำบัญชีอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะก็จะแค่บางคนที่เขาสนใจเขาก็จะตั้งใจทำแต่ว่าอย่างบางคนเขาไม่สนใจเขาก็จะไม่ทำเราก็ต้องบังคับอย่างเงี้ยเพราะว่าถือว่ามันเป็นหลักการพื้นฐานเลยในการที่จะเสริมสร้างให้เขามีทักษะทางการเงินที่แข็งแรงต่อไปนะคะก็จะประมาณนี้แล้วก็อีกอันนึงที่จะใช้ประจำก็คือในเรื่องของการเล่นเกมอ่ะเด็กชอบอยู่แล้วเล่นเกมก็จะมีบอร์ดเกมต่างๆอ่ะเยอะแยะมากมายเลยที่ออกมาเพื่อที่จะเสริมสร้างความรู้หรือว่าทักษะทางการเงินเนี่ยให้กับไม่ว่าจะเด็กหรือผู้ใหญ่ก็ตามนะคะก็อย่างเกมเศรษฐีอย่างเงี้ยอันนี้ก็ใช้ได้เพียงแต่ว่าแต่ละเกมมันก็จะมีแง่มุมต่างกันเนาะเกมเศรษฐีกิ้งเคยเล่นไหม
เคยค่ะอาจารย์
โอ้ก็เกมเศรษฐีมันก็จะเน้นในเรื่องของการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์นะคะให้รู้ว่าเออถ้าเกิดเล่นเกมไปเนี่ยเราก็ต้องพยายามเก็บที่ดินอ่าสร้างบ้านสร้างโรงแรมอะไรก็ว่าไปนะคะหรือว่าเกมของพวกแบบถ้าเกิด
ใช่
advance ขึ้นมาอีก step นึงก็อาจจะเป็นพวก stock pile มันก็จะแบบสอนเกี่ยวเรื่องการลงทุนในหุ้นในเกมมันก็จะมีสถานการณ์จำลองว่าอ่ะมีเหตุการณ์นี้ทำให้หุ้นราคาตกอะไรอย่างนี้เป็นต้นบังเอิญเราถือหุ้นนั้นๆอยู่อ่ะเราก็จะขาดทุนไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็จะมีแบบมันก็จะมีการ์ดทักษะต่างๆอะไรเงี้ยเพิ่มเติมอ่ะอันนี้ก็จะได้ dividend เพิ่มอะไรก็ว่าไปก็จะเป็นบอร์ดเกมต่างๆก็จะช่วยเสริมสร้างนะคะให้ลูกเรียนรู้ในเรื่องของการเงินได้มากขึ้นนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของพฤติกรรม อ่าทีนี้อีกแง่มุมนึงเนาะอีกมุมสุดท้ายในเรื่องของทักษะทางการเงินคือเรื่องทัศนคติทางการเงินนะคะต้องบอกว่าอันเนี้ยยากสุด คือทัศนคติทางการเงินเนี่ยมันเหมือนกับมันมากับนิสัยของเด็กแต่ละคนน่ะเหมือนกับเราเลี้ยงลูกแต่ละคนเราเลี้ยงลูกมาเหมือนกันน่ะลูกยังนิสัยไม่เหมือนกันเลยดังนั้นเรื่องทัศนคติทางการเงินก็เหมือนกันมันก็คือติดตัวเด็กแต่ละคนมาอยู่แล้วอะ ดังนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องอันนี้จะต้องใช้ใช้แรงเยอะหน่อยอย่างเช่นอาจารย์แชร์ให้ฟังว่าลูกอาจารย์สามคนเนี่ย คนนึงเนี่ยจะชอบเก็บเงินเพื่อเก็บ คือเขาจะไม่ใช้เขาจะเก็บเงินเพื่อเก็บเขาจะมีความสุขแฮป
เก็บอย่างเดียว
happy มากกับการที่จะได้เห็นว่ามีเงินเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบนั่งนับแบงค์ทุกวันอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นคือ happy กับการเก็บนะคะคือเก็บเงินเพื่อเก็บในขณะที่อีกคนนึงเนี่ยเก็บเงินเพื่อใช้ คือเขาเก็บเงินแต่เก็บเงินไว้เพื่อที่ว่าเขาจะได้เอาเงินเนี่ยไปใช้ซื้อของที่เขาอยากได้แต่เขาตั้งใจเก็บมากเลยเพราะว่าจะเก็บเงินให้ได้ตามจำนวนเงินที่เขาจะเอาไปใช้คือมีวัตถุประสงค์มีจุดมุ่งหมายชัดเจนว่าจะเก็บเงินเพื่อจะเอาไปใช้ ในขณะที่อีกคนนึง ไม่เก็บ แล้วก็ไม่ใช้ คือเขารู้สึกว่าเขาไม่ได้อยากได้อะไร เขาไม่ได้เห็นจำเป็นต้องใช้เงินทำอะไรเลย ดังนั้นเขาก็เลยไม่เห็นต้องเก็บเงิน ดังนั้นเนี่ยสามคนก็จะนิสัยไม่เหมือนกันเลย ซึ่งจริงๆคนสุดท้ายเนี่ยอันตรายที่สุด เพราะว่าเนื่องจากว่าเขาเห็นว่าเขาไม่ต้องใช้เงินก็ตอนนี้เขายังเป็นเด็ก แต่ถ้าเกิดต่อไปเนี่ยถ้าเมื่อไหร่เขาโตขึ้นหรือว่าเขามีความต้องการใช้เงินเนี่ยเขาจะไม่มีเงินเก็บ เพราะเขาไม่เคยเก็บมาก่อนเลยอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยคนนี้จะสอนยากสุดคือเราจะต้องแบบคือเขารู้สึกว่าเขาไม่ได้ให้ความสำคัญกับเงินน่ะเขารู้สึกว่าเขาไม่ให้ value กับเงิน เวลาเขาจะทำงานบ้านเขาก็รู้สึกว่าเขาเขาต้องการทำฟรี เขาไม่ได้ทำเพื่อที่จะแลกกับเงินอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น ก็อันนี้ก็จะจะสอนต้องสอนเยอะหน่อย คนที่จะสอนยากสุดในการที่จะต้องให้เขาเห็นว่าเขาจำเป็นที่จะต้องมีเงินเก็บของเขาเอง เอ่อ เพราะว่ามันมีภาวะที่เขาอาจจะต้องใช้เงินไม่ว่าจะอยากได้ของอะไรก็เรื่องนึง หรือว่าในเรื่องของฉุกเฉินต่างๆ ที่จำเป็นที่จะต้องใช้เงินนะคะ แต่คนที่เก็บเพื่อใช้เนี่ย อันนี้ก็ต้องสอนให้รู้จักออมบ้าง ไม่ใช่เก็บได้เท่าไหร่ก็ใช้หมด คือเขาจะเป็นอย่างนั้น พอหมดก็เก็บใหม่อะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นเนี่ยก็ต้องสอนให้รู้จักว่าจะต้องเก็บออมด้วย ส่วนคนที่เก็บเพื่อเก็บนั่นก็ต้องสอนให้รู้จักเอาเงินไปลงทุน ก็ต้องให้รู้ว่าถ้าเราเก็บไว้เฉยๆแบบนี้นะ เหมือนฝังตุ่มอะ มันก็ไม่ได้ได้ดอกเบี้ยหรือได้ผลตอบแทนอะไรเพิ่มเติม ก็ต้องรู้จักเอาเงินไปลงทุนให้ได้ผลตอบแทนอะไรเพิ่มเติม หรืออย่างน้อยฝากเงินก็ได้ดอกเบี้ยอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ
ค่ะ อย่างที่อาจารย์เล่ามาเนอะที่อาจารย์เล่าให้ฟังนะคะ ว่าการสร้างสุขภาพทางการเงินที่ดีเนี่ย อาจารย์ก็จะสอนลูกเรื่องความรู้พฤติกรรม และทัศนคติ สุดท้ายแล้วอาจารย์อยากจะทิ้งท้ายอะไรให้กับคุณพ่อคุณแม่ที่อยากจะเริ่มต้นสอนลูกให้มีสุขภาพทางการเงินที่ดีวันนี้บ้างคะ
ค่ะ ก็อย่างที่พูดให้ฟังไปเนาะ ในเรื่องของความรู้พฤติกรรมทัศนคติ ซึ่งมันก็จะเป็นสามมิติที่จะเสริมสร้างในเรื่องของทักษะทางการเงินให้กับเด็กๆ แล้วก็สิ่งนี้มันก็จะติดตัวเขาไปจนโตแหละ ก็จะส่งเสริมทำให้เขามีสุขภาพทางการเงินที่ดีต่อไปในอนาคตนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าเราก็จะเน้นแต่จะให้ลูกเนี่ยให้ความสำคัญกับในเรื่องของการเงิน เราก็ต้องสอนลูกควบคู่ไปด้วยว่าในเรื่องของการใช้ชีวิตน่ะเราก็ต้องมีการให้นะคะ ก็ต้องรู้จักการให้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการบริจาคเงินอ่ะเงินที่เก็บเอาไว้เนี่ยก็ไม่ใช่เก็บไว้เพื่อตัวเองคนเดียว ก็จะต้องมีการแบ่งปันให้กับผู้อื่นนะคะ หรือว่าแม้กระทั่งถ้าอย่างสมมุติว่าคนที่รู้สึกว่าเออเงินยังไม่เพียงพออยากจะไปช่วยเหลือสังคมด้วยการที่อุทิศตนอะไรอย่างเงี้ย ก็คือใช้แรงกายแรงใจอะไรไปช่วยแทนก็สามารถทำได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยก็จะต้องปลูกฝังในเรื่องของทักษะทางการเงินควบคู่ไปกับ นิสัยหรือว่าในเรื่องของการใช้ชีวิตนะคะในสังคมส่วนรวมที่จะทำเพื่อสังคมไปควบคู่กันด้วยค่ะ
ได้ค่ะ วันนี้นะคะ อย่างที่อาจารย์ฝ้ายเล่าให้ฟังนะคะ แล้วก็สุขภาพทางการเงินที่ดีวันนี้ได้ฟังอาจารย์พูดนะคะ ก็เป็นเรื่องที่สำคัญ แล้วก็จำเป็นสำหรับทุกๆคนมากเลยนะคะ แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ก็สามารถปลูกฝัง แล้วก็ให้ความรู้แก่เด็กๆได้ตั้งแต่ยังเป็นวัยเด็กเลยนะคะ วันนี้เดี๋ยวกิ้งเริ่มเลยนะคะ อาจารย์ วันนี้ขอขอบคุณนะคะ อาจารย์ฝ้ายรองศาสตราจารย์ ดรปริยดาสุขเจริญศิลป์ที่มาพูดคุยกับเราค่ะ
ค่ะยินดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณคุณผู้ฟังนะคะ ที่ติดตามเรามาตลอด และสามารถติดตามข่าวสารดีๆจากคณะพัฒนาการเศรษฐกิจได้ทั้งทาง ECONNIDA Fanpage ทาง Facebook และ ECONNIDA Channel ทาง YouTube นะคะ Podcast คือเรื่องมันเป็นแบบนี้ของคณะพัฒนาการเศรษฐกิจต้องลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
สามารถติดตามพวกเราได้ที่พอดแคสต์คือเรื่องมันเป็นแบบนี้ ทาง Spotify YouTube หรือ Facebook ECONNIDA Fanpage กด Follow Subscribe หรือถ้ามีประเด็นอะไรอยากรู้ แนะนำติชมกันเข้ามาได้ มากันเยอะๆนะครับ มาสิ มา